ค่ะ พี่นุกกำลัง ขนอ้อยขึ้นไป น่าจะอ้อยนะ น่าจะเป็นหญ้าอ้อย เห็นใบหู <laughs> เห็นหัว เห็นใบหู เหมือนไปซาวลูกนะคะ เหมือนไปดูอัลตราซาวด์ทารกในครรภ์ โอ้ เห็นหู <laughs> น่ะ พี่นุกไถรถขึ้นไปละ อาจจะได้ยินเสียงตอนนี้ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซูมค่ะ ซูมสุดแล้วค่ะคุณจุ๋มค่ะ ไม่สุดอ่ะ เบลอได้อีก ซูมได้จริงแต่มันไม่ค่อยชัดอ่ะ หูค่ะ นี่คือเสียงที่ จะได้กินอ้อย อ๋อ เห็นลูกตาแล้วค่ะ ท่านผู้ชมเห็นลูกตาแล้วค่ะ โอ้มาใกล้แล้วด้วย เห็นไหมคะ เห็นตาไหมคะ นี่ โอ้วันนี้ ก็ได้เห็นมากกว่าหลายๆครั้งนะคะ <laughs> หวังว่าแม่ๆทูทั้งหลายจะ อิ่มใจกันไปได้หลายวันนะคะ เห็นทู เต็มเต็มหน้าขนาดนี้ อ่ะ พูดถึงทูตองก็ต้องมาสิคะ ได้เวลากันซีน นั่นละหนึ่ง เต็มตาเลยไหมคะ <laughs> ตอง มันใช่ไหมเนี่ย ตอง เต็มตา นู่น ทูแอบดูอยู่ <laughs> ทูแอบดู สองแม่ลูก ตาใกล้ง่วงเต็มทีแล้วค่ะ ดูตาใกล้ง่วงใกล้หลับเต็มทีแล้วค่ะ เล่นซะเยอะ อุ๊ย เห็นงาด้วย <laughs> อ่ะไหนอ่ะ ไม่เห็นละพี่ทุหลบแล้วนะคะ อ่ะตองมา ฉันจะดูเธอ ฉันจะดูเธอแล้วทีเนี้ยฉันจะไม่ซูมแล้ว ไปไหนล่ะจะดูแล้วเนี่ย อันนี้ไงดูอยู่ <laughs> พอกล้องจับแล้วเดินหนี เอาละค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้อีก2 นาที <laughs> อีก2 นาทีจะ10 โมงนะคะ เหลือเวลานิดนึง เดี๋ยวเดินไปข้างล่างไปทักทายคุณยายช้างกันบ้างสักนิดนึง ช่วงนี้ไม่ได้ไปเจอยายดาวเรืองเลย เดี๋ยวจะเดินเล่นนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบารัน และคุณแม่ใบตองและทุทุ อ๋อเห็นงา อีกสักนิดนึงก็ยังดี อ่ะ เอาใจแม่ทุ เห็นไหมคะ นั่นงาสีขาวนะคะ ไอ้สีขาวๆนั่นงานะคะ ซูมไม่ได้ เอาละสิ ได้เวลากันซีน ไป คิดถึงทุชมทุนะคะ ตอนนี้ซูม <laughs> เดี๋ยว อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ <laughs> ขยันเดิน แม่ใบตองเดินเวียน จนถ้านับระยะทางนะ กรุงเทพลำปางก็ได้อยู่นะคะ โอ้ย หลังคาหาย อ่ะ พอจับภาพได้ก็มากันซีนเอา เอาละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ได้เวลา ต้องลากัน